สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ มามีนำเสนอในมุมการเรียนของน้องอาอายสกุณาพรหรือเด็กหญิงปวีรัตน์นะคะ นี่คือชั่วโมงดนตรีค่ะทุกคน โดยมีอาจารย์พัชรินทร์นะคะ เป็นผู้สอนในเรื่องของดนตรีดุริยางค์นะคะ นี่คือการเรียนเป่าเมโลเดียนนะคะทุกคน เพื่อนๆก็เป่าได้คล่องนะคะ คล่องแล้วนะ ส่วนอีหลาของเราก็นี่ไล่โน้ตนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจนี่ คือการแบ่งลมนะคะ แบ่งลมปล่อยลมออกมาเพื่อจะให้มีเสียงและก็ไม่เพี้ยนโน้ตนะคะทุกคน นี่ความตั้งใจของอีหลาพี่น้องนะคะ การเรียนก็ไม่ได้ด้อยนะคะ เรียนครบทุกวิชาค่ะ แต่ก็จะมีภาคสนามนำค่ะ ก็จะมีการเรียนนั่งเรียนในห้องเรียนแล้วก็มาย่างซะย่างภาคสนามค่ะทุกคน นี่เข้ากลุ่มกับเพื่อนได้ดีมากเลยนะคะ เป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านค้อเฮานี่แหละค่ะทุกคน เอ้ยท่าทางเขาท่าเขาท่านะคะ เป็นเด็กที่ขยันนะคะ น่ารักใช้ได้เลยนะคะ นี่สุดยอดมาก
ซ้อมดุริยางค์นะครับ ของโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนนะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งครับพี่น้อง มีกลอง มีสแนร์ มีทีโอ มีฉาบ มีเครื่องเป่าครับ เป่า 20 กว่าคน มีน้องอาอายครับ น้องอาอายสกุณาพรนะครับ มาโรงเรียนก็มาอยู่ในวงดุริยางค์นะครับ แต่ตัวน้อยๆนะครับ มาเป่านำหมู่นะครับ นี่ก็คุณครูผู้สอนมันกับครูวัชรินทร์นะครับ นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ อาอายมากอะเป่าได้แล้วนะครับ มาเรียนนำหมู่ เบิ่งโน้ตไปนำ เพราะว่ามามื้อแรกครับ มานะครับ มาซ้อมนำหมู่ หลังจากนั้นก็เริ่มได้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าเรียนรู้ได้เร็ว